ครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมากามร้อยเอ็ดครับ แล้วก็วุฒิชัยแล้วก็ร้อยเอ็ดครับผม เจอกันวันนี้กับเย็นวันที่ 15 เนาะ 15 กันยายนครับ ก็เราได้ตามสัญญาครับทำรถจบ1คัน เราจะรีวิวให้1คันครับ ต่อไปนี้ แล้วก็ความตั้งใจของผมครับ แล้วก็เอางานออกมาเงียบๆครับผมเนี่ย อย่างคันนี้ครับจบไปนะฮะทำจบไปนะไม่ใช่ว่ามีเจ้าของนะทำจบครับผม สีแดงครับ แล้วก็เครื่องเดิมๆครับ เก็บงานให้ใส่กระจกตะกร้าให้ใหม่นะฮะตอนนี้ผมรันเครื่องติดเครื่องไว้เลยนะฮะนี่ไฟหน้าออกถือว่าติดตัวนี้คันสีเหลืองตั้งแต่เมื่อวานครับนี่ตัวนี้น่าจะเป็นรถ FC จอดนะฮะตัวนี้ตั้งแต่เมื่อวานครับผมก็ราคาอยู่ที่ 14,500 นะ นี่ตัวนี้คันหนึ่งก็เป็นสดข้างเล้าไก่นะครับผมนี่ติดครับไฟหน้าออกส่วนคันนี้ก็คือ 9,500 สำหรับท่านไหนที่ชอบก็สามารถติดได้เลยนะฮะเอาไปติดพ่วงข้างก็ได้ เอาไปทำซาเล้งก็ได้ จะไปขี่ไปไร่ไปนาไปวัดวาก็ได้เนี่ยฮะแบตเตอรี่ใหม่ฟิตเครื่องให้ใหม่กระจกตะกร้าใหม่ผมว่าคุ้มค่าเงินนะครับผมแล้วก็อีกอย่างผมได้ดูแลตั้งแต่ล้อหน้าถึงล้อหลังให้ครับผ่านครับผมได้ไร่ละพันครัวละหมื่นครอบครัวละหมื่นนะจัดมาครับซื้อของเข้าบ้านกันมาโอเคเดี๋ยวมาทดสอบคันนี้เวลาวันนี้ผมไม่มากครับเพราะว่าหลายอย่างครับทั้งเก็บเครื่องมือครับผมแล้วก็จะรีบทำงานหลายอย่างครับก็เลยจะเทสแค่ตัวสีแดงนี้ให้ก่อนนะฮะตัวนี้คือเสร็จมาใหม่นะเสร็จใหม่ครับผมไปไฟเลี้ยวซ้ายครับผมไฟเบรกครับผมไฟเบรกเท้าโอเคไฟเลี้ยวขวาขออนุญาตครับต่ำสูง นะยังไงก็ขอฝาก FC ไว้ด้วยครับผมวันนี้มาแบบ ย่อครับย่นฉบับลงมาไม่ต้อง น้ำต้มตุ้งผักบุ้งหลงเหลงนะฮะครับเอาเนื้อครับ ครับผมสีสดๆจัดไปคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 17.5 นะถ้าไหนชอบก็เอาไปครับผมเพราะว่าเราเก็บงานให้ใหม่ ครับผมส่วนคันนี้ก็ จัดไปครับผมชอบก็จัดมาครับเนี่ยตัวนี้ ครับ ส่วนตัวนี้ก็ 14.5 นะเนี่ย โอเคตัวนี้ 14.5 ตัวนี้ 9,500 นะ FC ครับคลิปนี้ก็ขอยุติทำคลิปแค่นี้ก่อนครับผมครับบ๊ายบายครับ FC ครับสวัสดีครับ